กลุ่มเปราะบางเตรียมรับเงินเยียวยา สามพัน บาท จากกรณีครม.เห็นชอบในหลักการผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพรก.หนึ่งล้านล้านบาท มาตรการการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจาก COVID-19 ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำหรับกลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงินเยียวยาตามมาตรการดังกล่าวประกอบด้วย หนึ่ง เด็กแรกเกิดถึง หก ปี จากครัวเรือนยากจนไม่เกิน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คน สอง ผู้สูงอายุไม่เกิน เก้าล้านหกแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน สาม ผู้พิการไม่เกิน สองล้านสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คน อย่างไรก็ตาม รวมกลุ่มเปราะบางทั้งหมดไม่เกิน สิบสามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดสิบเก้า คน โดยจ่ายเงินเยียวยารายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เพิ่มเติมจากเบี้ยความพิการ และเพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม จนถึงกรกฎาคม สองห้าหกสาม สำหรับการจ่ายเงินเยียวยางวดเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม ให้นำมารวมจ่ายพร้อมกันกับงวดเดือนมิถุนา สองห้าหกสาม จำนวน สองพัน บาท และจ่ายงวดเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม อีก หนึ่งพัน บาท